That spiritual warfare in the new covenant
สงครามฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่
is not about trying to defeat the devil,
ไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะต้องไปสู้กับมารให้มารมันพ่ายแพ้
but it is resisting the lies of the enemy
แต่มันเป็นการที่เราจะยืนหยัดต่อต้านกับคำโกหกของศัตรู
and standing in the victory which Christ purchased at the cross already.
แล้วยืนหยัดอยู่บนชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาให้กับเราที่กางเขนนั่นแล้ว
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you and your family are doing well in the blessing of God.
เราหวังว่าคุณและครอบครัวสบายดีนะครับและดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรของพระเจ้า
You know, if you are a minister,
ถ้าคุณเป็นผู้รับใช้
we want to encourage you.
เราอยากจะหนุนใจ คุณ
You know, keep serving the Lord.
ให้รับใช้พระเจ้าต่อไป
You know, what you're doing is one of the most important work in the world.
สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นี้ถือว่าเป็นงานที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย
Bringing people into the knowledge of Jesus Christ.
เป็นงานที่นำให้ผู้คนเนี่ยได้มีโอกาสรู้จักกับพระเยซูคริสต์
Helping people grow in Christ.
ได้ช่วยเหลือให้ผู้คนเติบโตมากขึ้นในพระเยซูคริสต์
No other work is more important.
จะไม่มีงานไหนที่สำคัญไปกว่างานนี้อีกแล้ว
Because when you invest in people's spiritual, spiritual life,
เพราะเมื่อคุณเองลงทุนกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของผู้คน
you are making an eternal investment.
คุณกำลังลงทุนไปกับสิ่งที่คุณจะได้ผลชั่วนิจนิรันดร์
And we know that as we uh, do ministry and the things that God has called us to do,
และเราก็รู้ดีว่าเมื่อเราทำภารกิจรับใช้รวมไปถึงงานต่างๆที่พระเจ้าเรียกให้เราทำมันก็จะมีความน่าท้าทายอยู่แล้ว
there are challenges.
แหละ
But I want to assure you that God will continue to strengthen you
แต่ผมเองก็อยากจะทำให้คุณมั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยจะคอยเสริมกำลังให้คุณ เสมอนะ
so that you can fulfill your ministry with joy and great fruits.
เพื่อคุณจะทำให้ภารกิจรับใช้ของคุณสำเร็จลงด้วยความชื่นชมยินดีและการเกิดผลอย่าง มากมาย
You know, we need more people with a heart for the kingdom of God.
เราต้องการผู้คนมากขึ้นกว่านี้ที่เขามีหัวใจให้กับการงานของพระเจ้าหรือข่าวประเสริฐ
And that's what God is looking for.
และนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังมองหาอยู่
People who carry his heart.
ผู้คนที่มีหัวใจเหมือนของพระองค์
All right, so let's go to the book of Corinthians today.
อยากจะให้เราไปดูในหนังสือโครินธ์ด้วยกัน
Second Corinthians ten, four to five.
ในสองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงข้อห้า
It says, For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds.
เพราะว่าศัสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัยแต่มีฤทธิเดชจากพระเจ้าอาจทำลายป้อมได้
Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ.
คือทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และน้อมนำความคิดทุกประการให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงรับฟังพระคริสต์
All right, so obviously there is a spiritual warfare.
แน่นอนเลยว่ามันมีสงครามฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้น
But remember this,
แต่อย่าลืมนะครับว่า
in the new covenant,
ในพันธสัญญาใหม่นี้
the warfare is not to defeat the devil.
สงครามฝ่ายวิญญาณตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเราจะไปต่อสู้กับมารและทำให้มารมันพ่ายแพ้ไป
So remember that spiritual warfare in the new covenant
อย่าลืมนะครับว่าสงครามฝ่ายวิญญาณที่เกิดขึ้นในพันธสัญญาใหม่
is not about trying to defeat the devil,
ไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะต้องไปสู้กับมารให้มารมันพ่ายแพ้
but it is resisting the lies of the enemy
แต่มันเป็นการที่เราจะยืนหยัดต่อต้านกับคำโกหกของศัตรู
and standing in the victory which Christ purchased at the cross already.
แล้วยืนหยัดอยู่บนชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายราคาให้กับเราที่กางเขนนั้นแล้ว
So spiritual f- warfare is not trying to defeat an undefeated enemy.
สงครามฝ่ายวิญญาณไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปสู้กับศัตรูที่มันยังไม่พ่ายแพ้ให้มันพ่ายแพ้ไป
No, it is standing against the lies of the enemy who has been defeated already.
แต่เป็นการยืนหยัดต่อต้านกับคำโกหกของศัตรูซึ่งมันเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้เราไปเรียบร้อยแล้ว
You know, this should be our understanding of spiritual warfare in the new covenant.
และตรงนี้ควรจะเป็นความเข้าใจของเราเกี่ยวกับสงครามฝ่ายวิญญาณในพันธสัญญาใหม่ด้วย
You know, the devil is a fake roaring lion.
มาเนี่ยมันเป็นเหมือนสิงคำรามมันเหมือนดุจสิงคำรามมันไม่ใช่สิงตัวจริง
You know, Jesus knocked out its teeth,
เพราะพระเยซูก็ถอนเขี้ยวมันออกมาหมดแล้ว
pulled out its claws.
แล้วมันก็ไม่มีกรงเล็บอะไรหลงเหลือ แล้ว
The devil is powerless.
มารจริงๆทุกวันนี้ไม่มีอำนาจอะไรเลย
But he lies, and with his lies, he makes himself look powerful.
แต่มันก็ยังคอยโกหกหลอกลวงผู้คนแล้วจากคำหลอกลวงของมันเนี่ยมันทำให้ผู้อื่นคิดว่ามันยังดูยิ่งใหญ่อยู่
When you understand this, you will be effective in spiritual warfare.
เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้คุณจะเห็นว่าคุณสามารถมีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณ ได้
So notice it says the weapons of our warfare are not carnal.
ในข้อนี้บอกว่าศาสตราวุธของเรานั้นไม่ได้เป็นฝ่ายโลกียวิสัย
And remember this, brothers and sisters.
และอย่าลืมนะคะพี่น้อง ทุกๆคน
Um, in the fight of life, when you, when you face the fights of life,
ในการต่อสู้ของชีวิตเมื่อคุณต้องเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม
your weapons are not in the physical realm.
อาวุธของคุณไม่ได้อยู่ในโลกฝ่าย ธรรมชาติ
Your true weapons to experience victory
อาวุธที่แท้จริงของคุณที่จะช่วยให้คุณได้เห็นชัยชนะเกิดขึ้น
is spiritual, is what God has given to you.
เป็นอาวุธอาวุธทางฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้มอบให้กับคุณ
Notice it's mighty in God for pulling down strongholds.
ตรงนี้บอกว่าอาวุธนั้นเนี่ยมีฤทธิ์เดชจากพระเจ้าสามารถที่จะทำลายป้อมได้
And really, the devil tries to build strongholds in the minds of people.
แล้วมารมันก็พยายามที่จะมาสร้างป้อมตรงนี้ขึ้นในความคิดของผู้คน
He is powerless.
คือมันจริงๆไม่มีอำนาจอะไรแล้ว
Jesus defeated him.
พระเยซูก็ปราบมันให้แพ้ไปแล้ว
But he will use his lies to build a stronghold in people's minds.
แต่มันก็จะใช้คำโกหกของมันในการมาสร้างป้อมขึ้นในความคิดของ ผู้คน
And when they believe these lies,
และเมื่อผู้คนหลงเชื่อในคำโกหกเหล่า นั้น
and when they allow these strongholds to be built,
และเขาก็อนุญาตให้มีการสร้างป้อมขึ้นมาในความคิดของ เขา
they open the door for the devil to keep them in bondage.
เท่ากับเขาก็กำลังเปิดประตูให้กับมารที่จะเข้ามาแล้วทำให้ความคิดของของเขาเนี่ยตกไปเป็นทาส มัน
But we have the weapons in God to pull down those strongholds.
แต่อย่าลืมว่าเรามีอาวุธที่มาจากพระเจ้านะเพื่อที่จะทำลายป้อมนั้น ได้
We cast down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
คือเราต้องทำลายความคิดที่มีเหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของ พระเจ้า
And so what is the thing that the devil attacks in our minds?
แล้วอะไรคือสิ่งที่มารมันคอยโจมตีในความคิดของเรา
The knowledge of God.
คือความรู้เรื่องของพระเจ้า
See, the devil does not want you to know who God really is.
มารมันไม่ต้องการให้คุณรู้จักจริงๆว่าพระเจ้าเป็นใคร
The devil does not want you to know God's love, God's goodness, and God's faithfulness.
มารมันไม่ต้องการให้คุณรู้จักว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดีเป็นพระเจ้าที่ซื่อสัตย์เป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเสมอ
He doesn't want you to know the redemption of God through Jesus Christ.
มันไม่ต้องการให้คุณรู้เรื่องของการไถ่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
And so he will bring arguments and thoughts and lies to, to and then let these things go above the knowledge of God.
มันก็จะนำสิ่งที่เป็นความคิดที่มีเหตุผลต่างๆนานาอะไรเข้ามาในความคิดของคุณเพื่อที่จะมาทำลายความรู้เรื่องของพระเจ้า
So what do we do?
แล้วเราต้องทำยัง ไง
We take the truth of the Word of God,
เราก็เอาความจริงจากถ้อยคำมา
because the Word of God reveals God and His goodness and His faithfulness and His redemption.
เพราะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาเปี่ยมไปด้วยความดีพระเจ้าซื่อสัตย์และพระเจ้าเองเนี่ยก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเสร็จแล้ว
And we take these truths
เราก็เอาความจริงเหล่านี้ มา
and cast down any thoughts, any ideas that is not consistent with these truths.
ที่จะมาจับเอาความคิดเหตุผลทิฏฐิอะไรก็ตามที่ไม่ตรงกันกับความจริงนี้ ไว้
You know, if any thought comes that contradicts who God is and what He has done for us in Christ,
ถ้ามันมีความคิดใดก็ตามที่เข้ามาในเราแล้วก็ขัดแย้งกันกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับเราเรียบร้อยแล้ว
refuse to entertain those thoughts.
คุณอย่าเก็บความคิดเหล่านั้นมาคิดเด็ดขาด
Immediately replace that with what the Word of God says.
ทันทีคุณจะต้องเอาถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยใส่เข้าไป
See, the knowledge of God is your greatest weapon.
ความรู้ของพระเจ้าตรงนี้แหละจะเป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดเลยของคุณ
When you maintain this knowledge of God in your mind,
เมื่อคุณพยายามเก็บรักษาความรู้เรื่องของพระเจ้าเนี่ยไว้ในความคิดจิตใจของคุณ เสมอ
you'll be able to pull down strongholds.
ก็จะทำให้คุณสามารถจะทำลายป้อมนั้นลง ได้
You'll be able to take captive of wrong thoughts.
คุณก็สามารถที่จะจับกุมเอาความคิดที่ผิดไว้ได้
And that's how you walk in victory.
และนั่นก็จะทำให้คุณมีชัยชนะด้วย
You're not fighting the devil.
คุณไม่ได้กำลังมาสู้กับมารนะ
You're resisting his lies.
คุณเพียงแค่ยับยั้งไม่ให้เชื่อในคำโกหกของมันเท่านั้น
He's defeated.
มันพ่ายแพ้ไป แล้ว
You have victory in
คุณมีชัยชนะในพระคริสต์แล้ว
Believe you have victory in Christ.
ให้เชื่อเลยอ่ะให้เชื่อไว้เลยว่าคุณมีชัยชนะในพระคริสต์ แล้ว
And when you believe like that,
และเมื่อคุณเชื่อแบบนั้น
the devil cannot build strongholds of lies in your mind.
มันมารไม่สามารถที่จะมาสร้างป้อมแห่งคำโกหกขึ้นในความคิดของคุณ ได้
And so remember this.
อย่าลืมนะครับว่า
Whatever fight you may be going through in your life,
ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับการต่อสู้ใดๆในชีวิตก็ตาม
you know, that those battles has been won already at the cross.
สงครามในเรื่องนั้นการต่อสู้ตรงนั้นมีชัยชนะแล้วที่กางเขน
You just have to start thinking victorious thoughts.
คุณจะต้องเริ่มฝึกที่จะคิดถึงชัยชนะเอา ไว้
You know, thoughts of provision in Christ.
แล้วก็คิดถึงเรื่องการจัดเตรียมในพระเยซูคริสต์
Thoughts of God's favor in Christ.
คิดถึงเรื่องว่าคุณเป็นที่โปรดปรานแล้วในพระ คริสต์
You know, thoughts of God's goodness and faithfulness.
คิดถึงความดีความซื่อสัตย์ของพระเจ้าเอา ไว้
And give no space to the devil in your mind.
และอย่าให้พื้นที่กับมารที่จะเข้ามาในความคิดของคุณ เลย
And cast those wrong thoughts down.
ให้คุณนั้นอ่ะจับความคิดเหล่านั้นเอาไว้
And when we allow the Word of God and the knowledge of God to deal with our thoughts,
และเมื่อเรายอมให้ถ้อยคำของพระเจ้าความรู้ของพระเจ้าเข้ามาจับกุมความคิดของเราแทน
we will win every fight of life.
เราก็จะเห็นว่าทุกการต่อสู้ในชีวิตเนี่ยยังไงเราชนะแน่นอน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Heavenly Father, we thank you again for this wonderful day.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันที่ดียอดเยี่ยมในวันนี้
And because of what Jesus has done for us,
และเป็นเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้กับเรา
we expect to see manifestations of victory in our lives today.
เราคาดหวังว่าวันนี้เราจะได้เห็นชัยชนะของพระองค์นั้นปรากฏออกมา
We thank you for your presence, your love in our lives.
เราขอบคุณสำหรับการทรงสถิตและความรักของพระองค์ในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. Have a great day today.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนเลย